สำหรับใบผ่านต่อไปที่เราจะต้องจัดทำก็คือใบผ่านรายการตั้งหนี้นะคะ ใบผ่านรายการตั้งหนี้จะทำกรณีไหน กรณีที่เรามีการวางเบิกฎีกานะคะ เราก็จะทำการตรวจรับเพื่อตั้งหนี้นะคะ เราก็จะพิจารณาว่าฎีกาที่วางมานั้นเป็นค่าอะไรนะคะ สมมุติว่าเป็น จ่ายเงินยืม เราก็เลือกการจ่ายเงินยืมนะคะ ก็จะตั้งหนี้โดยเดบิตลูกหนี้เครดิตใบสำคัญค้างจ่ายอื่นนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงิน หลังจากนั้นก็มาใส่ลำดับเลขที่ใบตั้งหนี้ แล้วก็ใส่วันที่ที่เราตั้งหนี้นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ จะสั่งพิมพ์ได้เลย หรือว่าจะรอพิมพ์ย้อนหลังก็แล้วแต่ท่านนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการกดบันทึกนะคะ ถ้าในกรณีที่ รายการมีนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ท่านก็กดล้างใบผ่านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพิมพ์ keyword ที่ท่านต้องการนะคะ เช่น เงินรับฝากนะคะ กรณีที่ เป็นเงินรับฝากสมมุตินะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นนะคะ ก็จะพิมพ์ในลักษณะนี้นะคะ ท่านอยาก มีการลงบัญชีอะไรท่านก็เลือกได้เลยนะคะ ในกรณีที่มีนอกเหนือจากที่ กำหนดให้นะคะ ก็สามารถเลือกบัญชีได้เองนะคะ